สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ จี จี Rift นะคะ จี จี Rift วันนี้เราจะมาเล่นตำแหน่ง Carry นะคะ เป็นตำแหน่งดิฉันชอบมากนะคะ แล้วก็กดเริ่มเล่นไปเลย เอาเป็นโหมดธรรมดานะคะเพื่อนๆ สัญญาณไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ เรารอดูก่อนว่าจะเข้าเกมได้ไหมเอ่ย สัญญาณไม่ค่อยดี เราจะให้เพื่อนๆดูแผนที่ข้างในนะคะว่าสวยมากๆ แชมเปี้ยนเราจะเล่นคนนี้ ระบบของ แครี่ นี่เลย สอนเยือกแข็งนะคะ สอนเยือกแข็ง
All the world on one arrow.
ชุ่ม นี่มาแล้วสอนเยือกแข็ง อันนี้ สาม ดี นะคะ อันนี้ สอง ดี อ่า สกินติดตัวก็คือ สโลนะคะ การโจมตีและสกินสร้างความเสียหายและสโลเป้าหมายโดย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นระยะ เป็นเวลา สอง วินาที อันนี้ติดเวทด้วยนะคะ การโจมตีของนางนี่ก็ หนึ่ง เก็บสแต็ก สี่ สแต็กนะคะ จะใช้สกินหนึ่งได้ สกินสองนี่ยิงธนูห้าดอก เป็นวงกว้างนะคะ ก็คือยิงไปห้าดอกรวมกัน สกิลที่สามเป็นสกิลอัญเชิญวิญญาณเหยี่ยว ที่จะบินเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ในเส้นทาง ก็คือคล้ายๆว่าจะยิงเหยี่ยวออกไป ไปสำรวจเส้นทางที่ ที่เขายิงไปเป็นแนวตรงนะคะ อัลติเมท <coughs> ยิงลูกศรผนึกน้ำแข็ง ดันแชมเปี้ยน ตัวแรกที่โดน ก็คือหมายความว่า ถ้าเรายิงลูกศรตัวเนี้ย ไปโดนแชมป์หรือโดนศัตรูเขาจะสตัน อ่า สร้างความเสียหายเวท และอีกอย่าง อัลติเมทสามารถยิงไกลไปถึงป้อมศัตรูได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้น้องเขารอเข้าเกมอยู่